สภาพปัญหาของการสอนวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากการที่วิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ว่าการเรียนการสอนนะครับอาจจะก้าวตามไม่ทัน ดังนั้นในฐานะผู้สอนวิทยาศาสตร์นะครับ เราต้องพัฒนาทั้งตัวเนื้อหาและวิธีการสอน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ครับ ผลงานด้านวิชาการที่เป็นนวัตกรรมการศึกษาของผมนะครับ ส่วนใหญ่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Chemical Education สิ่งที่อยากจะยกมาเป็นตัวอย่างเพื่อจะบอกเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นการทดลองที่ช่วยสอนนักศึกษาเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการเคมีครับ แรงบันดาลใจของกิจกรรมนี้มาจาก Science Show ที่เราทำมาตลอดเวลาเป็น 10 ปีที่ผ่านมา มีกิจกรรมมากมายที่น้องๆทำไปแล้วเห็น การทดลองที่น่าตื่นเต้น มีเสียงดังระเบิดตูมตามมีไฟลุกเนี่ยครับ เราเอาสิ่งนี้เข้ามาใช้ดึงให้น้องเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการเคมีได้ครับ การทดลองแรกเป็นการทดลองทำให้ลูกโป่งแตกด้วยตัวทำละลายอินทรีย์ครับ ซึ่งตัวทำละลายอินทรีย์เนี่ยเป็นตัวแทนของอันตรายในทางเคมีครับ ส่วนการทดลองที่2เนี่ยเป็นการทดลองสร้างภูเขาไฟจากกลีเซอรอลและโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมนะครับ การทดลองนี้ทำให้น้องเห็นว่าสารเคมีบางอย่างไม่สามารถเข้ากันได้ ไม่สามารถเก็บไว้ด้วยกันได้ และก็ยังทำให้น้องเข้าใจว่าเวลาเก็บสารเคมีนะครับควรจะเก็บของแข็งไว้เหนือของเหลว เพื่อป้องกันไม่ให้ของเหลวเนี่ยรั่วไหลมาสู่ของแข็งได้ครับ นวัตกรรมนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการเรียนการสอนแบบเดิมที่นักศึกษามาเรียนในคาบเรียนครั้งแรกนะครับ จะเพียงดูวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย ไม่ได้มีโอกาสจับเครื่องมือไม่ได้มีโอกาสได้ทดลองอะไรเลย พอมีนวัตกรรมนี้เกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถให้นักศึกษาทำการทดลองตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็ได้เตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ เพราะเขาจะจำได้ เขาได้สัมผัส เขาได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการได้ครับ